โสมพลัสคัดสรรส่วนผสมที่ดีที่สุดโสมเกาหลีสกัดแท้ 100% และรางวัลการันตีความอร่อยระดับสากล หอมน้ำผึ้งอร่อยมากจึงดื่มทุกวันบำรุงสายตาด้วยวิตามิน A บำรุงสมองด้วยวิตามิน B12 สูงอ้าวพี่ๆน้องๆลองดูเป็นยังไง
อร่อย
ที่ดีใน
ชัดแจ่ม และดีจริง
ดื่มเลยนะโสมพลัส
ไลฟ์แบบสดชื่น
โสมพลัสอร่อยดีมีแรง10 บาทต้องโสมพลัส
นายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นำคณะแพทย์พยาบาลคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเพชรบูรณ์และอสม.เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ซิโนแวคเข็มแรกณห้องประชุมแสงตะวันโรงพยาบาลเพชรบูรณ์อำเภอเมืองเพชรบูรณ์โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายกฤษคงเมืองกล่าวว่าจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับวัคซีนโควิด -19 ของบริษัทซิโนแวคจำนวน 1,800 โดส ฉีดได้ 900 คน โดยที่วันนี้เป็นวันแรกที่ได้ทดลองระบบ คือกระจายวัคซีนไปทั่วทั้งจังหวัด ในส่วนของโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ วันนี้ได้มีการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเป้าหมายแรกที่จังหวัดเพชรบูรณ์กำหนดไว้ โดยเริ่มฉีดพร้อมกันทุกอำเภอ ซึ่งวัคซีนจะทยอยมาเรื่อยๆ จังหวัดก็จะทยอยเริ่มให้พี่น้องประชาชนรับวัคซีนกันอย่างทั่วถึง ซึ่งแผนการฉีดภายใน 1 เดือนในอำเภอที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์จะฉีดให้ได้ 60% หรือมากกว่าเช่นอำเภอเขาค้ออำเภอหลุมเก่าอำเภอน้ำหนาวอำเภอศรีเทพหลังจากนั้นจะทยอยฉีดให้กับประชาชนจังหวัดเพชรบูรณ์ให้ได้มากที่สุดสำหรับการฉีดในวันนี้พบว่าทางโรงพยาบาลเพชรบูรณ์มีความพร้อมมากที่จะให้บริการประชาชนและฝากประชาชนแม้จะได้รับการฉีดวัคซีนแล้วก็ขอให้ยังคงมาตรการป้องกันโควิด -19 ของกระทรวงสาธารณสุขนั่นคือรักษาระยะห่างสวมแมสล้างมือบ่อยๆด้านนายแพทย์ชัยวัฒน์ทองไหมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าจังหวัดเพชรบูรณ์จะดำเนินการฉีดวัคซีนโควิด -19 ในกลุ่มด่านหน้าเป็นกลุ่มแรกคือบุคลากรทางการแพทย์คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดรวมทั้งอสม.จากนั้นจะทำการฉีดในกลุ่มที่มีโรคเรื้อรังที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ติดโรคแล้วรุนแรงกลุ่มถัดไปจะเป็นกลุ่มที่มีอายุมากกว่า 60 ปีและกลุ่มสุดท้ายจะเป็นกลุ่มบุคคลทั่วไปโดยจะเน้นฉีดบุคคลทั่วไปในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวที่มีโอกาสพบปะกับนักท่องเที่ยว
เป้าหมายที่ทางจังหวัดกำหนดไว้ว่าจะเป็นผู้ฉีดรายแรกๆร่วมกับพี่น้องประชาชนในทุกอำเภอซึ่งทำการฉีดพร้อมกันในวันนี้นะครับ ในบรรดา 1,800 โดส 900 คนเนี่ยก็คงจะทยอยฉีดไปจนครบ วัคซีนเราจะทยอยมาเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวก็จะเข้ามาเรื่อยๆก็จะเริ่มทยอยให้พี่น้องประชาชนได้รับวัคซีนกันโดยทั่วหน้า นะครับซึ่งมีแผนการฉีดเนี่ยภายใน1เดือนในอำเภอที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย เราจะต้องฉีดให้ได้ 60% หรือมากกว่า นะครับเช่นอำเภอเขาค้อ อำเภอหล่มเก่า อำเภอน้ำหนาวอำเภอศรีเทพในส่วนที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเรามีเป้าหมายหลังจากนั้นก็จะทยอยฉีดให้ประชาชนในจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งล้านคนเนี่ยนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับในรอบเวลาที่ เร็วที่สุดที่เราสามารถจัดการได้